ห้าทุ่มครึ่ง มารีจะหลับแล้วหลับตาแล้วมารีจะหลับตาแล้ว บ้านยังไม่ปิด พริม หน้าพิมพ์ทำท่ากระดิกหางด้วยนะดิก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  อะกระดิกหางด้วย ดิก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  ปิดไฟแล้วแต่ประตูหน้าบ้านยังไม่ปิด นะ อากาศร้อน ตอนกลางคืนที่บ้านก็จะเงียบมาก แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งถ้ามาทางนี้ก็จะปุ๊บ เจ้าสัน เจ้าสันก็เดินเพี้ยนพ่านไปมา ไม่นอนเหมือนกัน ทำ เพี้ยนพ่านเพี้ยนพ่าน อ่ะ กระสับกระส่ายกระสับกระส่ายเดินวนนะ วน ใกล้เคียงกันบริเวณใกล้เคียงกัน ไม่มีมาหลีอ่ะตัวสอง ตัวนี้ กำลังมองหาตัวใดตัวหนึ่ง นี่นอนอยู่ตรงนี้ก็มี อ่านอน แล้วก็จะมีมืดมุมมืดนี่ นอนไปกินนมพี่ส้มทำไม ทุกคนจะมองไม่เห็นเพราะข้างในตรงนี้มืด นอนเลย น้องพลอย ติดสัตว์แล้วยังกินนมพี่ส้มอยู่เลย เลิกกินเดี๋ยวนี้เลยนะ เลิกกิน ยัง ไม้ตี เห็นไหม มุมนี้มีสองตัว แอบกินนมเขาตัวเองติดสัตว์แล้วนะ กินนมเขายัง เลิกกินเดี๋ยวนี้ นั่นก็เป็นแม่ เลี้ยง ให้เขานอนดูดนมไม่ใช่ลูกตัวเองนะอยากมีลูกมั้งสงสัย ให้เขานอนดูดนมอยู่นั่นน่ะดูดอยู่นั่นน่ะ น้องพลอยเลิกเดี๋ยวนี้นอน ไปนอนไปหาที่นอนเดี๋ยวนี้เลย เร็วเร็ว ตี ยังไม่รู้เรื่องทั้งคู่ ตีไหม ออกมา หาที่นอนเดี๋ยวนี้ ว่าหายไปไหนหายไปไหนอยู่ตรงนี้เอง มืดค่ำแล้วไปกวนใจพี่ส้มอยู่นั่นแหละ กระดิกหางดิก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  อืม โอเค อืม อ่ะ นอน เอาละทุกคนโอยาซึมินาไซ แปลว่านอนแล้วนะวันนี้ บายบาย